ครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่กีจากช่องพ่อใหญ่กี konpataiban นะครับ มื้อนี้สิชวนพี่น้องมาส่ามมัน ส่ามมันนี่เป็นแนวใด เป็นหยังคือส่ามนะครับ กะมาเบิ่งครับ ปลูกไว้แล้วกะตายบ่เกิดนะครับ นี่ ระหว่างแถวนี่ตาย มาส่าม ส่ามคือเอามาใส่ใหม่นะครับ เอาปลายมีดหรือว่าเสียมก็ได้นะครับ จิ้มดินให้มันเป็น จิ้มดินให้เป็นขุยขึ้นมาก่อนนะครับ พอเราเสียบลงไปโลดมันสิบ่เกิดนะครับ เพราะว่ามันสิบ่มีดินที่เรายกร่องไว้แล้วนะครับ มันสิบ่มีอากาศสิเข้าบ่ได้นะครับ ต้องจิ้มดินให้มีระบายอากาศได้นะครับ นี่ครับ ตายหลาย ปลวกก็กินนะครับ ยามแล้งนะครับ เอามาเสริมไว้ ระหว่างแถวระหว่างต้นนี่แหละครับ นี่ ตายนะครับ การเสียบก็คือว่าแหละครับ นี่เอาด้านนี่ มันที่มีเป็นตุ่มนี่เอาลง เอาขึ้นข้างบนนะครับ เสียบลงสินะครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่สามสี่แถวนี่ ตายเบิดพี่น้อง โอ้ ตายเบิด ต้องจิ้ม จิ้ม จิ้มแล้วก็จิ้ม <laughs> เพื่อให้ระบายอากาศจะได้ลงได้นะครับ ท่อนมันเฮาก็ ท่อนพันธุ์เฮาก็จะได้เกิด ถ้าเฮาบ่จิ้มได้นี่บ่เกิดนะครับพี่น้อง เสียบก็เสียบไว้ซื่อๆ บ่เกิด บ่ได้ผลนะครับ แถวนี้ตายหลายต้น ตายหลายต้นแถวนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้อากาศค่อนข้างสิแล้งนะครับ พี่น้องเกษตรกรปลูกมันก็สิเดือน 7 แล้วนะครับ ปีนี้ยังบ่ทันได้ปลูกมันแล้วอยู่ ผู้ลางคนนะครับ ยังบ่ทันปลูกมันแล้วอยู่นะครับ ถอดขึ้นมาตายเห็นบ่ มันลวก ดินลวกนะครับ ดินลวก ตาย ต้องเสริมใหม่ครับ นะครับ ครับ ตายครับ บ่เหลือนะครับ ระหว่างต้น ระหว่างแถวนี่ตายเป็นแถวไปพี่น้องพุ้น ได้รับผลกระทบเสียหายบักหลายเลยนะครับ ต้องมาเสียบใหม่ มันของผมใส่ที่เป็นมันพันธุ์อีเหลืองนะครับ เป็นพันธุ์อีเหลือง แต่ภาษาทางการเพิ่นจักเพิ่นเอิ้นพันธุ์หยัง <laughs> ได้ว่าพันธุ์อีเหลืองก็อีเหลืองนำเขา แต่หัวดีครับ หัวจะเป็นหวี เป็นหวีนะครับ หัวจะเป็นหวี หัวใหญ่ ครับ ปีนี้ราคาก็ค่อนข้างสิดีนะครับ ช่วงขายมันเส้นที่ผ่านมานะครับ โลละ 7 บาท กิโลละ 7 บาทนะครับ ในที่หม่องนี้ของผมที่นี่ประมาณที่ 2 ไร่นะครับ ผมได้ 30,000 กว่าบาทนะครับ ได้ 30,000 กว่าบาท นี่ครับ ตายบ่เหลือ ปวกก็กินพร้อมนะครับ อากาศร้อน ครับ ซุมเขียวงามก็งามอยู่นะครับ ซุมนี้กำลังขึ้น ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่า นะครับ เนี่ย ปวกกิน โกนเลย เฮ้ย เห็นตัวปวกบ่ครับ จะมีปวกพร้อม ต้องพรวนดินก่อนครับ ครับ ตายแถวหลาย นี่ครับ แม่นเพิ่นเลยนี่ บ่ทันได้เกิดอยู่ แต่ว่าบ่มีฮาก เกิดแต่บ่มีฮากตัวนี้ครับ ตายบน ไปบ่รอดคือเก่านะครับ พรวนดินเอาใส่ใหม่ ครับ ระหว่างแถวตายหลายพี่น้อง นี่ มีปวกนี่ก็ได้ ครับ เห็นเดี๋ยวพ่อเพิ่นพู้น พู้น ไตเลยนะครับ อากาศมันร้อน แล้วก็ดินมันก็แห้งนะครับ ดินมันลวก ลวกท่อนมันที่เราเสียบลงไป ปวกมากินบัดนี้หอม ครับ ได้จังหวะเขากินแหละ เสียบใหม่นะครับ เสียบใหม่ ไป ตามไป นี่ครับ นี่คาดว่าปวกคือกัน เดี๋ยวผมสิถอน ลองถอนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อาจจะเป็น โอ้ บ่ปวก แต่ว่าลวกนะครับ ขึ้น ท่านพันธุ์ขึ้นน้อยเดียว ลวก เสียบปุ๊บ สังเกตเห็นนี่ เอาด้านนี้ขึ้นข้างบนนะครับ วิธีเสียบมัน ตายหลายพี่น้อง ถอนพันธุ์ใหม่มาเสียบเลย ไปต่อ ตัวนี้จะค่อนข้างป่งยอดแล้ว ติดยอดแล้วครับ แต่ว่าบ่น่าจะรอด บ่น่าจะรอด ต้องเสริม เสริมไปข้างๆ กันนี่แหละ จะได้เกิดก็เอาตัวนั้น ปึ๊บ เสียบลงข้างๆ กันนี่แหละครับ ปึ๊บ ต้นเกิดก่อนก็กำลังอันนั้น แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวฝนตกจั่งสิได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ฝนตกจั่งสิได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมาหว่าน ยูเรียมาหว่าน เอายอดเอาลำก่อน เสียบปึ๊บ <laughs> ตามไป หนึ่งต้น ระหว่างต้น นี่แตกยอดแล้ว นี่ตาย ตัวนี้ตายไม่รอด ตัวนี้บ่ถอน เสียบลงข้างๆ เสียบลงข้างๆ ปึ๊บ นี่ก็สิบ่ถอนนะครับ จะเสียบลงข้างๆ กันเลย ปึ๊บ ไป อีกต้นนะครับ ระหว่างต้น ระหว่างต้น ตัวนี้บ่รอดแล้ว ครับ ตายหลายพี่น้อง ครับ ตายหลายคักพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ซุมนี่กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้น เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ครับ ตัวนี้พอเบิ่งได้นะครับ ครับ สวนมันปีนี้บ่ทันงาม ธรรมดาปีนี้ ธรรมดานี่เดือนพฤษภานี่ ใบเขียวแล้วได้ใส่ปุ๋ยแหละ แต่ปีนี้บ่มีฝนนะครับ ฝนบ่ตก ครับ ปลูกลงไปแล้วก็แล้ง ปลวกก็กินเหง้ามันบัดนี้ครับ ตายฉะนั้นพี่น้อง แนมไปบ่ค่อยเห็นภาพเขียวสดใสปานใดนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเสนอนะครับ ได้แชร์เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกมันให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งนะครับ ก็มักก็กดไลค์ ถืกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดตามช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanนะครับ ขอขอบคุณครับพี่น้องที่ได้ติดตามช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ